สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานความรักประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ปลายเดือนสิงหาคมกันแล้วสำหรับอาทิตย์นี้ เรื่องราวของความรักเราก็เจอกับคนที่ใช่พลังงานของคนที่เราคิดถึงอยู่อีกแล้วล่ะค่ะ แต่มันมีความสับสนอะไรบางอย่างที่มันมาขวางทาง ทั้งๆที่เราเปิดเรื่องกันมาด้วยพลังงานของ The Star พลังงานของความหวังความฝันที่สูงที่สุดเข้ามาในชีวิตของผู้ชมของป่านแล้วแหละ แต่ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เราปรับเปลี่ยนตัวเราเองให้อยู่ในลักษณะนี้ ให้มีวิธีคิดแบบนี้จะได้ไหม ถ้าหากว่าได้ทุกๆอย่างเดินไปอย่างปลอดโปร่ง และเหมาะสมในเรื่องราวของความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ จะเป็นอย่างไรฝากติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะพลังงานความรักประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายของเดือนสิงหาคมกันแล้วค่ะ อาทิตย์นี้ค่อนข้างมีความสำคัญหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่พระอาทิตย์เข้าสู่ราศีกัน Virgo Season แล้วก็ตามมาด้วยคืนที่เป็นพระจันทร์เดือนมืดในราศีกันเช่นเดียวกันค่ะ พลังงานเพศหญิง Feminine Energy เพิ่มขึ้นพลังงานของการต้องการสร้างรูปแบบวัฏจักรใหม่ๆสำหรับตัวเราเองเพิ่มขึ้นค่ะ อาจจะใช้ตรรกะเยอะขึ้น อาจจะคิดแล้วคำนวณในหัวเพิ่มเติมมากขึ้น กลายเป็นว่าเป็นช่วงที่คิดมากหน่อยๆในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ไหม ได้ค่ะ แต่อย่าคิดมากขนาดนั้น เพราะเหมือนเดิมเลย ทุกๆอย่างที่เราคิดกลายเป็นความจริงเสมอ คลิปนี้ถ้ารู้สึกว่าดูไม่ใช่สารของเราป่านฝากทิ้งสารเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของของเขาด้วยค่ะเราจะกังวลจนเกินไป ถ้าหากว่าเราได้ยินสารที่ไม่ค่อยตรงกับเรื่องราวของเราเนาะ ปล่อยเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของของเขาค่ะ ไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆได้ในอนาคตข้างหน้ามาเจอกับคลิปนี้ ตรงกว่าณตอนนี้ที่ทำก็ได้ เพราะพลังงานเป็นเพียงแค่กระแสค่ะ แต่พลังงานวันนี้เปิดเริ่มต้นมาน่ารักมากเลยนะ คือ Four of Wands สี่ไม้เท้าค่ะ ภายในช่วงปลายเดือนนี้ เอาเข้าจริงๆ ผู้ชมหลายคนเรามีโอกาสเจอกับคนที่ใช่ หรือเราเจอกับคนที่ใช่อยู่ตั้งนานแล้วแหละ แต่แค่ว่ามันยังดูไม่สงบนิ่ง มันยังดูไม่สนุก ซึ่งกันและกัน ความจริงจะพูดคำว่าสุข <laughs> ก็คือทั้งสุขทั้งสนุกด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่มันเป็นเพราะว่าอย่างนี้ตัวเราเองยังไม่มั่นคงทิศทางที่เราควรจะมั่นคงเลย ยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพิ่งได้แค่สี่ใบ แล้วก็อาจจะต้องพูดสารตรงนี้ก่อน แต่โอ้ หลังสำรับเป็น The Lover ค่ะ หลังสำรับสำหรับอาทิตย์นี้เป็นเรื่องราวของคู่ความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ เนื้อคู่แท้ๆ Twinflame อย่างแน่นอนค่ะ ความจริงสองใบที่เปิดขึ้นมามันน่ารักจริงๆนะ ด้วย The Star แล้วก็ด้วย Four of Wands ทีเนี้ยเนี่ยมันเลยเป็นอาทิตย์ที่ความรักความสัมพันธ์ของเราอ่ะค่อนข้างมีความเป็นไปได้ว่าคนที่เราฝันถึงคนที่เราหวังถึงอาจจะเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองจริงๆแต่ว่าค่อนข้างต้องใช้ระยะเวลานานระหว่างเรากับเขาป่านรู้สึกว่าสำหรับบางคนเราเจอกับเขาในเชิงของพลังงานก่อนอย่างเช่นนึกถึงเขาเขานึกถึงเราฝันถึงเขาเขาก็อาจจะฝันถึงเราอยากจะรู้เรื่องของเขา เขาก็ดันโพสต์สตอรี่ให้เราดูเฉยเลย โพสต์ Facebook เฉยเลย นั่นคือการเชื่อมจิตกันด้วยพลังงานในระดับหนึ่งค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่วอลแวร์มากไปกว่านั้นในเชิงของการที่อยากคุยก็ต้องได้คุยเดี๋ยวนี้ หรืออยากเหมือนแบบเกิดพัฒนาการแบบก้าวกระโดดกว่านี้ในเชิงของความสัมพันธ์กับเรากับคนที่เราคิดถึงอยู่อะตอนนี้มันเป็นสถานที่ที่มันร่มเย็นและสงบสุขสำหรับตัวเราเองมากๆ มันเหมือนอารมณ์ของการสร้างบ้านอะเสาเข็มมันตั้งและ รอแป๊บหนึ่งหลังจากตั้งเสาเข็มอย่างมั่นคงและ เดี๋ยวมันก็จะมีกำแพง เดี๋ยวมันก็จะมีหลังคาบ้านเกิดขึ้นมาสำหรับความสัมพันธ์นี้จริงๆ เพราะว่ามันมีทิศทางที่มันเป็นคำว่าฝันเป็นจริงอะแต่ฝันของเรามันเหมือนแบบเหมือนการสร้างบ้านเลยอะเราต้องเลือกหาที่ก่อน เราต้องคิดวางแผนแปลนบ้านก่อน แล้วตอนนี้มันอยู่ในโหมดของการเหมือนแบบเพิ่งเริ่มลงเสาเข็ม อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักนิดนึงค่ะ ในช่วงนี้ทำอะไรได้บ้างในขณะที่รอให้ความมั่นคงของความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยๆกำเนิดขึ้น มันคือทิศทางของการที่กลับมาดูแลตัวเราเองนิดนึง เราวอกแวกเกินไปไหม เราวอแวร์เกินไปไหม จนเราเป็น Queen of Wands กลับหัว นั่นคืออยากได้อยากมีอยากเจออยากคุยอยากให้ทุกอย่างมันเริ่มต้นเร็วๆเดี๋ยวนี้แล้ว วางแผนอะไรสักอย่างนึงดีกว่า ซึ่งอะเอาเข้าจริงๆมันเป็นพลังงานของ Virgo Season ได้ พลังงานของความเป็นผู้หญิงผู้หญิงอะที่เรามักจะคิดว่าถ้าฉันสวยขึ้นหรือเป็นผู้ชายแต่เริ่มคิดในทิศทางของผู้หญิงก็ได้เนาะ ถ้าฉันสวยขึ้น ถ้าฉันหล่อขึ้น ถ้าฉันโพสต์แบบนี้ ถ้าฉันพูดแบบนี้ ถ้าฉันไปสถานที่นี้ มันจะช่วยดึงดูดให้คนคนนั้นที่ผู้ชมของป่านคิดถึงอยู่เข้ามาใกล้ๆ เข้ามานึกถึงเราได้อีกบ้างไหมนะ มันอาจจะเป็นการกระทำที่มันฉาบฉวยเกินไปหน่อยนึงอะค่ะ ในทิศทางช่วงอาทิตย์เนี้ย มันเป็นโอกาสของการที่อยากจะให้เราอยู่เฉยๆอีกนิดนึง อยากสวยอยากหล่อขึ้นทำได้ แต่ทำเพื่อตัวเราเอง อยากพูดอยากอะไรแสดงออกยังไงกับเขาทำได้แต่อย่าคาดคั้น อย่าเหมือนแบบเร่ง อย่ารีบคุย อย่าเหมือนแบบทักซ้ำแล้วซ้ำอีก โพสต์แล้วโพสต์อีกจนเกินไป เพราะว่ามันควรจะอยู่ในพลังงานของความนิ่งนิดนึงค่ะ Five of Wands กลับหัว มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งอาทิตย์หรือปลายเดือนนี้ที่ให้เราเหมือนแบบตกตะกอนซิว่าบ้านหลังนี้ที่เราอยากสร้างความสัมพันธ์นี้ที่เราอยากสร้าง เราเห็นตัวเรามีลักษณะอย่างไรอยู่ในความสัมพันธ์นั้น หน้าตาของเราจะเป็นอย่างไร การแต่งกายของเราจะเป็นอย่างไร ลักษณะนิสัยของเราจะเป็นอย่างไร แล้วภายในช่วงปลายเดือนนี้มันเป็นทิศทางของการได้เดินไปเป็นคนคนนั้นก่อน อืม มันคือการวางแผนให้เสร็จ แล้วก็เดือนหน้า เอออีกอีกประมาณสี่อาทิตย์อะค่ะใช่หรือประมาณสองเดือนหลังจากเนี้ยเออกันยาตุลาสองสองประมาณสองเดือนเนี้ยมันคือช่วงเวลาของการเริ่มก่อสร้างเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเริ่มจัดการให้เราได้ทำในสิ่งที่เราต้องการทำเพื่อตัวเราเองและเพื่ออนาคตของความสัมพันธ์นี้ในในในทางฝั่งที่เราจัดการได้ด้วยตัวเราเองสำหรับตัวเราเองก่อนอืม เอออีกอย่างหนึ่งป่านไม่แน่ใจป่านรู้สึกถึง heart จักระนิดนึงในขณะที่ทำคลิปนี้เราอาจจะเริ่มระแวงเราอาจจะเริ่มกังวลเราอาจจะวอลแวร์อีกครั้งหนึ่งแล้วไหมว่าเขาคือคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่าเขาจะสนใจฉันจริงๆไหมเขาจะหายจากฉันไปเลยหรือเปล่าก็ได้เช่นเดียวกันความบีบคั้นหัวใจตัวเองของตัวเราเองนี้อะค่ะที่มันคิดมากที่มันคิดวนเป็นวงกลมแบบ move on ไม่ได้ขนาดเนี้ยมันยิ่งทำให้เราเหมือนแบบอยากทำอะไรอีกอย่างหนึ่งให้เขาอยากแสดงออกอะไรอีกอย่างหนึ่งให้เขาเห็นจนมากเกินไปได้เหมือนกันนะผู้ชมเดี๋ยวลองดูนิดนึงค่ะว่าเขาจะให้ป่านอีกสองใบไหมอ่ะเพราะปกติมันจะเป็นชุดแบบหกใบเนาะแต่ไม่แน่ใจเลยว่าสับเท่าไหร่ก็ไม่ออกอาจจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างสั้นๆแล้วให้ไปต่อที่ Oracle เลยก็ได้เหมือนกันค่ะ อืม ได้มาแล้วค่ะ อาจจะเป็นสองใบสุดท้ายที่มาปิดจบให้ฟังว่าในอนาคตข้างหน้าภายในสองเดือนนี้ถ้าได้เริ่มจัดการเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเชิงของลักษณะหน้าตาบุคลิกอยากที่เราอยากเป็นการแต่งกายที่เราอยากแต่งเออหรือว่าจะเป็นในลักษณะของเชิงนิสัยอะไรประมาณนี้เนาะถ้าหากว่าเราทำได้สิ่งที่เกิดขึ้นเลยแล้วขึ้นมาเป็น The Empress ค่ะแล้วหลังจากนี้ไปอีกสองเดือนอยู่แบบอย่างนั้นสวยๆหล่อๆได้ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะพลังงานของความรักวิ่งเข้ามาสวนทางกับสิ่งที่เราคิดว่าแบบเฮ้ยเราต้องวิ่งออกไปตามหาอย่างแน่นอน Empress กับ Page of Swords กลับหัวค่ะ อีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้มันอาจจะเป็นเหมือนแบบกลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆนะ อย่าแอบส่อง อย่าแอบกังวล อย่าแอบดูเขามาก แอบบล็อกเขาไปก่อนเลยก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ไปแบบวอลแวร์ว่าแบบเขาไปไหนเขาไปกับใครเขาคิดถึงเราหรือเปล่าในระดับนี้ยังได้เลยค่ะ มันคืออารมณ์ที่ป่านชอบพูดว่าถ้าเมื่อไหร่เราเป็นตัวตนที่เราอยากเป็น เราเป็นคนที่เราอยากเป็นทั้งกายใจจิตวิญญาณนะคะ เราจะเหมือนนั่งอยู่บนบัลลังก์และการนั่งอยู่บนบัลลังก์ของเราอ่ะ มันคือการเป็น The Empress The Empress เป็นพลังงานของเพศหญิงที่ หรูหรามากอ่ะ ที่ เป็นเหมือนราชินีคนหนึ่งที่รู้คุณค่าของตัวเอง รู้ด้วยว่าคนอื่นก็จะรู้คุณค่าของตัวเราเองของผู้ชมทุกๆคน แล้วเขาไม่จำเป็นจะต้อง ป่านชอบพูดแบบนี้ เราเขาไม่จำเป็นจะต้องลงไปจากบัลลังก์เขาเพื่อไปกวักมือเรียกสิ่งที่เขาต้องการ เพราะทุกๆสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสถานการณ์ เอ่อ เพชรนินจินดา ป่านไม่แน่ใจทำไมเขาพูดแบบนี้ แต่ว่า แม้ว่าจะเป็นคนก็ตามทีอะจะวิ่งกลับเข้ามาหาเราเอง อืม เหมือนอารมณ์ของราชินีหนึ่งคนนั่งอยู่บนบัลลังก์ มีคนเอาของมาถวายให้ มีคนเอาบรรณาการมามอบให้อะค่ะ เออ ในสไตล์นี้เลย รวมไปถึงความรักที่เรารอคอยอยู่ ความสัมพันธ์ที่เรารอคอยอยู่ วิ่งกลับเข้ามาหาตัวเราเองได้หมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้น Empress ราชินีคนนี้คือคนที่ไม่วอแวร์แล้วอะว่าคนที่เราคิดถึงอยู่จะไปทำอะไร จะไปอยู่ที่ไหน จะคิดถึงใคร เขาสนใจแต่การพัฒนาของตัวเขา เขาสนใจการพัฒนาอาณาจักรของเขา งานของเขา ชีวิตของเขา และเมื่อไหร่ที่เราอยู่ในตำแหน่งนี้ได้จริงๆอะค่ะ มันพร้อมในทุกๆด้านอะจนเรารู้อะว่าแบบเฮ้ย สิ่งนี้มีค่าพอที่จะวิ่งกลับมาหาเรา หรือสิ่งนี้ คนนี้มีค่าไม่พอที่เราจะให้ความสำคัญในณขณะนี้ได้จริงๆค่ะ แต่ติดนิดนึงหลังสำรับของเรายังเป็น The Sun กลับหัวอยู่อะค่ะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้สิงหาคมกันยายนนี้ มันอาจจะยังมีความวอแวร์ ความระแวง ความกังวลว่าคนคนนี้ไม่สามารถเดินทางกลับเข้ามาเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับฉันได้จริงๆอยู่หรือเปล่า ในมุมนี้เป็นมุมที่เรากำลังจะคิดมาก คิดวนเวียน แล้วยิ่งทำให้เราแบบ <coughs> ไม่สามารถเป็นเราอย่างที่เราควรเป็นได้ ทำไปทำมาก็คือโทษจากกระบล็อกเราด้วย เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันค่ะ ป่านรู้สึกว่าทั้งใจและทั้งคำพูดสิ่งที่เราอยากแสดงออกในช่วงเนี้ย ถ้าอยากทำหรือรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วต้องทำอ่ะ ชะลอตัวเองหน่อยนึง คิดให้เยอะ คิดให้รอบคอบ กว่าที่จะกดส่งอะไรบางอย่างออกไป กว่าที่จะแสดงออกอะไรบางอย่างออกไปนิดนึง มันดูเหมือนจะเกิดขึ้นจากจุดเริ่มต้นของความขาดจริงๆอ่ะ ของความรู้สึกว่าแบบฉันต้องดึงดูด ฉันต้องเรียกเขาคนนั้นกลับเข้ามาเดี๋ยวนี้แล้ว แต่อยากให้ผู้ชมทุกๆคนคิดเอาไว้จริงๆค่ะว่าเราขึ้นมาเป็น The Empress ได้อะเราขึ้นมาเป็นคนที่เราเห็นค่าความสำคัญของตัวเองอะแล้วทุกคนอื่นๆรอบข้างตัวเราเองอะก็เห็นคุณค่าความสำคัญของตัวเราเองได้อะใน The Empress ใบนี้อะป่านก็ยังเห็น The Star อยู่เลยอะทุกๆอย่างที่เราคาดหวังรอคอยอะค่ะ เดินทางกลับเข้ามาหาตัวเราเองได้จริงๆ แต่เราต้องอยู่ในตำแหน่งที่เหมือนแบบ เออ หยิ่งใน หยิ่งในตัวเราเองนิดนึงอะว่าแบบเฮ้ย แล้วเราจะเอาตัวเราเองลงไปทำอย่างนั้น ให้เขามองเราเป็นคนตัวเล็กจิ๋ว หรือให้เขามองเราว่าเราตามตื้อตามง้อเขาอีกทำไมอะไรประมาณนี้ได้เลยค่ะ ลองปรับความคิดดูกันนิดหน่อย สร้างความสุขให้กับตัวเองเยอะๆ ทำกิจกรรมที่เราชอบ พบปะสังสรรค์กับเพื่อนเยอะๆ ในช่วงนี้ก็จะยิ่งเป็นการทำให้เรากลับมาคืนสู่พลังงานของการเป็น The Empress คนที่สวยที่สุด คนที่หล่อที่สุด คนที่เราอยากเป็นที่สุดได้ค่ะ Romance Angel ค่ะ Express your love go ahead and make romantic gesture น่ารักมากเลยอะ เพราะว่าภายในสองเดือนเนี้ย เราเป็น The Empress อะ แล้วเหมือนแบบภาษาความรักอะ Love language ของแต่ละคนอะป่านเชื่อว่ามันมีทิศทางที่แตกต่างกันออกไป แล้วภายในสองเดือนเนี้ยเรามีโอกาสที่จะเหมือนแบบแสดงออกความเป็นตัวตนแสดงออร่าของเราให้กับคนที่เราคิดถึงเห็น อยากทักป่านเชื่อว่าทักได้ แต่อยากให้ทักในวันที่เราเหมือนแบบพอใจในตัวเราเองมากๆอะ ไม่ใช่เราทักเพราะเรารู้สึกว่าเรายังดูไม่ภูมิใจในตัวเราเองเลยที่เขาไม่ดูเหมือนแบบไม่สนใจเรา เราเลยอยากให้เขาสนใจตัวเราเองจังเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มแสดงออกภาษาของความรักเราอย่างที่เราเป็นเราได้อะ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบการส่งเพลงให้การทักไป หรือการเหมือนแบบใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขที่สุดอะ มันสื่อถึงเขาได้อยู่แล้วอะเออหรือเหมือนแบบวันนึงเราแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด เราเห็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่คิดถึงเขาแล้วเราเหมือนแบบทักไปบอกว่าเราเห็นแบบนี้แล้วเรานึกถึงเขาอะ มันเป็นสิ่งที่มันเหมาะสมมากๆ แต่เพียงแค่ว่าอย่าทำเพียงเพราะแค่ว่าเราต้องการให้เขาเหมือนแบบเข้ามาสนใจเรา อย่าทำเพียงเพราะแค่ว่าเราต้องการให้มีสายตามามองที่เราเยอะๆ เพราะเรารู้สึกว่าไม่มีใครมองมาที่เราเลย จริงๆค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่เนี่ยแหละขึ้นมาทำด้วยความไม่ต้องการการตอบกลับก็ได้อะ ขึ้นมาทำเรื่องราวพวกนี้ด้วยความต้องการที่แค่อยากจะส่งออก แต่ไม่ต้องการให้ได้รับอะไรคืนกลับมา ป่านเชื่อว่าความรักกับคนคนนี้มันสดใสอยู่แล้วอะค่ะ แต่เพียงแค่เราอาจจะคาดหวังว่าแบบฉันทำให้เธอ เธอก็ต้องทำอะไรบางอย่างคืนให้กับฉันมาโดยตลอด แล้วมันเลยทำให้เราเครียดมากๆภายในช่วงเดือนที่ผ่านมา จนถึงปลายเดือนสิงหาคมนี้ได้เหมือนกันนะ อืม Amor et Psyche ตอบโจทย์ชัดมากค่ะ มันคือเบอร์เก้า เก้าเก้าเก้า คู่เก้า อาจจะเป็นเลขชุดที่เราเห็น แล้วอยากจะให้เรากลับมาเป็นคนที่เราเป็นโดยที่ไม่มีความระแวง ไม่มีความเคลือบแคลงใดๆแล้วจริงๆค่ะ เอ่อ doubt and indecision ค่ะ กลัวจังเลยว่าเขาจะเลือกคนอื่น กลัวจังเลยว่าเราเป็นตัวสำรอง กลัวจังเลยว่าทุกอย่างที่เราเป็นเราเขาคงไม่ชอบหรอก เราดูแตกต่างกันจนเกินไป แต่จะไปสงสัยทำไมในเมื่อเขามองมาที่เราอยู่ตลอดเวลา อื น่ารักมากเลยอ่ะ นี่คือสิ่งที่ได้ยิน อืม เขามองมาที่เราอยู่ตลอดเวลาจริงๆค่ะ แล้วป่านรู้สึกว่าสำหรับใครบางคนที่อาจจะสนใจในเชิงของการ manifestation การเรียกและดึงดูดสิ่งที่เหมาะสมกลับคืนมาสำหรับตัวเราเองอะค่ะ ภายในคืนพระจันทร์เดือนมืดวันที่ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็เหมาะเหมาะสมที่จะเขียนแผนการใหม่ วางแผนจัดการการเป็นตัวตนที่เราอยากเป็นใหม่ ดึงดูดความรักอย่างที่เราต้องการกลับเข้ามาหาเราคนไหนอะไรยังไงลงรายละเอียดได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงในไลฟ์หลังคืนพระจันทร์เดือนมืดเดี๋ยวมานั่งคุยเรื่องการ manifestation กันนิดนึงละกันว่าเราจะวางแผนการยังไงดี เราจัดการกับการเรียกและดึงดูดสิ่งที่เราสนใจให้กลับเข้ามาอยู่ในพลังงานของเรายังไงดีได้เนาะ อืม เขามองเราจริงๆค่ะ <laughs> เขา เขามองเราแบบเขาไม่คิดจะหันไปมองคนอื่นสักเท่าไหร่แล้วด้วยค่ะ แต่เป็นเพราะความกังวลความกลัวส่วนตัวของเรา ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นแบบเบอร์สำรองอ่ะ อืม เห็นจากในใบนี้ค่อนข้างชัดนิดนึงเลย Golden Lenormand ค่ะ หกกับเก้า เลขที่หน้าตาเหมือนกัน แต่ว่ากลับด้านกันอยู่เนาะ Cloud ค่ะ เอ่อ พลังงานข้างบนตรงนี้ป่านเห็น King of Wands นิดนึง ป่านเชื่อว่าผู้ชมหลายคนสับสนจริงๆ หรือยังกังวลจริงๆ ว่าเฮ้ย คนที่เราคิดถึงอยู่ เขาคือคนที่ใช่จริงๆ ตัวจริงสำหรับเราไหม นี่คือเรื่องแรก แล้วก็เรื่องที่สองคือเฮ้ย เราไม่เห็นว่าเขาจะสนใจเราเลย เขายังนึกถึงเราจริงๆไหม เป็นข้อที่สองค่ะ แต่แบบที่ป่านได้พูดไปตั้งแต่แรกแล้วเลยอะ เราเชื่อมต่อกันในเชิงของจิตวิญญาณ อะไรแบบที่มันสามารถเข้ามาได้ในเชิงของพลังงาน ความคิด ความฝัน มันเกิดขึ้นระหว่างเรากับคนคนนี้ที่เราคิดถึงบ่อยครั้งมากค่ะ แต่แค่วันนี้มันอาจจะเป็นทั้งเราและทั้งเขาแล้วนิดนึงละมั้ง เพราะว่าทั้ง Doubt and Decision แล้วก็ทั้ง Cloud อ่ะ มันคือเลขที่กลับด้านกันอ่ะ มันคือคนสองคนที่มองเรื่องเดียวกันแต่มองกันคนละด้านอ่ะ เขาอาจจะเห็นว่าเราไม่เห็นทักเข้าไปหาเขาเลย เราไม่เห็นสนใจเขาเลย เขาก็เลยใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน เราก็อาจจะรอให้เขาทักกลับเข้ามา แล้วเราก็เลยเหมือนแบบทำตัวเป็นคนที่ไม่ว่าง หรือทำตัวเป็นคนที่ไม่สนใจเขาไปเรื่อยๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเขามีความสนใจให้กับผู้ชมของป่านสูงมาก เนื่องจากว่าเขารู้ว่าเรากับเขามีความชอบที่คล้ายกัน เขารู้ว่าหาคนที่มีความชอบแบบเนี้ย สิ่งที่สนใจเหมือนกับเขาแบบเนี้ย จากคนอื่นไม่ได้อะ เขาหาได้จากผู้ชมของป่านอะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันคือตาที่มองรูปเดียวกัน แต่มองกันคนละฝั่งอะ เออ อะไรสไตล์นี้อะค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งความสับสนของเราและเขามันเลยเป็นเหมือนแบบ ปัญหาใหญ่ที่ทำให้ตอนเนี้ยเรากังวลใจ แล้วมันก็อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้เขาก็แอบกังวลใจเหมือนกัน แต่เขาไม่กล้าที่จะแสดงออกกับเราอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเหมือนแบบเราดูนิ่งมาก เราดูแข็งกร้าวมาก เราดูแบบทักมาเราไม่เห็นอยากจะคุยกับเขาเท่าไหร่เลย หรือไม่เคยทักไปหาเขาเลย อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ ถ้าเป็นคลิปที่สามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้ ฝากไลค์ แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้เสมอเลยค่ะ เอาไว้เจอกันอีกในไลฟ์ที่จะเกิดขึ้นหลังคืนพระจันทร์เดือนมืดและคืนพระจันทร์เต็มดวงค่ะ ฝากร้านค้าของป่าน House of the Sun ค่ะ ใครสนใจให้ป่านอ่านข้อมูลให้ ข้อมูลทุกๆอย่างอยู่ในกล่องข้อมูล description box ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย